สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่ และ เอฟ ซี น้องต้าวหยองที่น่ารักทุกท่าน วันนี้วันที่ หก มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดค่ะ วันนี้นะคะก็จะอัปเดตคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็หยิบโพสต์ของน้องต้าวหยองมาฝากนะคะ เป็นโพสต์ขอบคุณนะคะ หลังจากที่ ได้รับมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับบ้านต่างๆเนาะ บ้านฮักต้าวหยองแต่ละบ้านนะคะ ก็อัปเดตคิวงานกันก่อนเลยค่ะ สำหรับคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัด หนองบัวลำภูนะคะ ก็ไปให้กำลังใจ ระเบียบวาทะศิลป์กันได้นะคะ และพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ก็แสดงอยู่ที่วัดสายทอง บ้านหนองผำนะคะ ตำบลหนองว่า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ หยิบโพสต์แรกของน้องต้าวหยองมาฝากนะคะ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้แม่ๆพี่ๆพบแต่ความสุขสมหวัง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบพระคุณที่อยู่เคียงข้างผม และ support ผมมาโดยตลอด ขอให้รักและเอ็นดูผมแบบนี้ไปตลอดนะครับ และนี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่หยิบมาฝากเนาะ จริงๆจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ ก็เอามาให้ชื่นชมแค่เป็นบางส่วนกับความน่ารักความเสมอต้นเสมอปลายของน้องต้าวหยองนะคะ ที่โพสต์ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ จากแม่ๆพี่ๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยทางออนไลน์ หรือว่ามาลัยทางหน้าเวที แล้วก็ในแต่ละจังหวัดที่น้องไปนะคะ ของต้อนของฝากนะคะ น้องก็จะโพสต์ขอบคุณทุกครั้งค่ะ นอกจากที่จะมีรอยยิ้มที่น่ารักมีเสน่ห์แล้วนะคะ น้องก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะคะ กับการขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องนะคะ สามารถไปกดติดตามได้นะคะ เพจของน้องนะคะ ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ จะได้ชมไลฟ์สดของน้อง หรือว่าความเคลื่อนไหวของน้องที่โพสต์แต่ละวันนะคะ ขอบคุณข้อความโพสต์จาก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ